โกดังแล้วกัน ถ้าเมื่อกี้ก่อนครบๆนะว่าเฟี้ยวแน่เลยวะ
น่าจะได้อยู่
มันชุบได้ป่ะสรุปไอตัวในบ้านอะ
ตัวในบ้านตรงไหน
น็อกไปไม่ใช่ป่ะน็อกหรือว่ายังไง หรือชุบได้แล้ว
ไม่ได้ครับตัวตายเลยตัวไกลเดี๋ยวผมยิง
อ๋อ
ตัวไกลยิงชุบได้ครับ อีกตัวมันเนินบักไงยิงไม่ได้
ที่เมื่อกี้เข้าเต็มๆเลยที่ยิงไอ้เหี้ยนั่นไปอะที่ก่อนตายอะเสียดายถ้าไม่ เมื่อกี้พี่ล้มเพราะโดนยิงโดนระเบิดอะครับ
ผมมา
ใช่ใช่
โดนยิงว่ามันยิงผ่าสโมกเข้ามานะ
โดนยิง
โดนในตัวนี้ยิงใช่ไหมหรือตัวไกลเหมือนผม
โดนยิง ตัวไกลตัว
เชี่ยโคตรเหี้ยเลยเนาะ
ตี้ซ้าย
ไอ
ตัวไกลนะ
M4 ที่มันขอ
ถ้าโคตรน่ารำคาญเลยเบนซ์มี AW ยังขึ้นไปยิงไม่ได้เลยแม่งแม่นชิบหายนอนยิงอ่ะ
มีปืนคงปืนเคาะเหลือไหม
เบอร์สองไมค์ดังเกินนะครับ
ใช่เหรอ ได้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 
ดีเดี๋ยวละ
เอา ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวผมปิดไมค์เดี๋ยวพูดตอนสอบจำเป็น
น็อกหนึ่ง ก็ลงไป
น็อกสองไหมเด็ก
มากเนี่ย
ตัวบน
Marked a location.
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่
บนเขา
Enemies ahead!
หน้าน็อกแล้ว มีสโมกป่ะครับแต่
ไม่มีไม่มี
มีบนเขานี้นะ
Watch out!
อืม
บนเขานี้ ข้างล่างน็อกไปแล้วนะข้างล่างเบอร์4นั่นนะแล้วก็มีซ้ายมือ
ข้างบนน็อกไปแล้ว ซ้ายน็อก
ตายเลยตายเลย
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วเอ้าชุบกันได้ตัวนี้ บอทเลือกกัน ซีโฟนะ คน
อยู่ตรงไหนอ่ะเพื่อน บอกได้
Enemies ahead!
โอ้โหไอ้เหี้ยไกลไป เห็นรถละแต่ว่า อ๋อมันวิ่งอยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน ไหนวะ ไม่กูมองเลยเขาไม่เห็นเลยวะ
Marked a location.
หมดปะ
ตีนี้หมดตีนี้หมด
เหลือหน้าเหลือหน้า
Watch out!
อุ้ย
Marked a location. Watch out!
ไอ้เหี้ยไม่เนาะ
ผมน็อกอยู่นะ ผมน็อกอยู่นะ
เพื่อนมันอยู่ไหนอะครับมีโดนเพื่อนอีกปะ
Marked a location.
เพื่อนน็อกอีกไอ้สัส พี่ดูเนี่ยผมจะช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง
หมดหมด
โอ้โหไอ้สัตว์เออ พอ sorry เลยว่ะเพื่อน
เอาตายโซน โอ้